five Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen ทู คุมมันนาน สิบสอง ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก พี เอ็ม สองจุดห้า อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะ และเรายังอยู่กับ FutureMindset นะครับ จากอาจารย์นพดลหนังสือเล่มใหม่ของอาจารย์นะครับ บทนี้ชื่อว่าเทคนิคเพิ่ม productivity ในหนึ่งนาทีนี่ยังแทบไม่ได้ข้ามสักบทเลยนะฮะ เพราะว่าเห็นคำว่า productivity ผมก็ต้องอ่านแล้วนะครับ อันนี้บอกตามตรงนะฮะ ก็ชวนคุยกันเรื่องนี้แล้วกันนะครับ อาจารย์บอกว่าคนจำนวนมากเลยเนี่ยบนโลกใบนี้ตอนนี้เนี่ยพยายามเพิ่ม productivity เพราะอยากใช้เวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยสร้างผลงานออกมาให้ได้มากที่สุด ซึ่งก็ถูกต้องแล้วล่ะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ควรจะต้องทำแบบนั้น หลายคนนี่ก็โอ้โหไปเข้าคงเข้าคอร์สอะไรกันจริงจังเลยนะฮะ อาจารย์เนมก็บอกว่าอาจารย์เนมก็สนใจเรื่องนี้นะ อ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก็เยอะ แต่ยังไม่ถึงกับเข้าคอร์สเรียนนะ ถามว่าช่วยไหมก็บอกว่าช่วยนะครับ แต่บังเอิญว่าเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นทำให้อาจารย์เนี่ยได้คิดค้นวิธีสุดแสนจะง่ายดายที่จะทำงานให้ได้เยอะขึ้นโดยอัตโนมัติ และเป็นวิธีที่ใช้เวลาไม่นานเลยนะฮะ เหตุการณ์ที่ว่านั้นก็คืออาจารย์ลืมโทรศัพท์มือถือไว้ที่บ้านครับ วันหนึ่งขณะที่อาจารย์ขับรถออกไปจากบ้านได้ไม่นานเนี่ยนะครับ อาจารย์ก็รู้ตัวว่าลืมมือถือไว้ที่บ้าน ซึ่งจริงๆแล้วก็ขับกลับไปเอาก็ได้นะครับ เพราะยังมีเวลาเดินทางเหลืออยู่นะฮะ แถมเพิ่งออกมาจากบ้านได้ไม่ไกล แต่อาจารย์มีความคิดว่าเอ๊ะ หรือว่าเราจะลองดำเนินชีวิตหนึ่งวัน โดยไม่มีมือถือดีนะ ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ต้องบอกว่าค่อนข้างกล้าหาญมากเลยนะครับสำหรับคนยุคนี้นะฮะ คือยุคนี้เนี่ยลืมกระเป๋าตังค์ผมไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะฮะโอ้โหแต่ลืมมือถือนี่นะ โอ้ เรื่องใหญ่เหมือนกันเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจารย์ก็ตัดสินใจขับรถต่อไปนะฮะ อย่างที่เราเราท่านท่านทราบกันดีนะครับ มือถือนี่สุดยอดเสพติดเลยนะฮะ อาจารย์บอกว่าขับรถไปแป๊บเดียวอะเริ่มรู้สึกอึดอัดเลย พอรถติดปุ๊บ อุ๊ย ปกติรถติดนะ เราก็จะเปิดมือถือขึ้นมาอ่านใช่ไหมฮะ ดูไลน์ดูอะไรไป เอ๊ะ ไม่มีอะไรให้ดู อ่ะ โอเค อ่ะ ไม่มีอะไรให้ดูไม่เป็นไร อ่ะ ถึงที่ทำงานนะครับ ขณะรอประชุมนะฮะ มือเนี่ยก็ควานหาโทรศัพท์ตามความเคยชิน ไม่เจอฮะ โอ้ เฮ้ย แปลกมากเลย เป็นอาการที่แปลกมากนะครับ เออ แต่พอเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งผ่านไปหลายชั่วโมงเนี่ย เอ๊ะ พบว่าชีวิตมันเริ่มช้าลงแฮะ ไม่ต้องมานั่งเช็คไลน์หรือ Facebook เรื่อยๆ แล้วสิ่งดีๆก็เกิดขึ้นครับ วันนั้นอาจารย์บอกว่าทั้งวันทำอะไรเสร็จหลายอย่างแบบที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยนะ เช่น รวมคะแนนและตัดเกรดเสร็จเป็นหนึ่งวิชา ซึ่งใช้เวลาเยอะมากนะครับ การรวมคะแนนและตัดเกรดเนี่ย อ่านงานของนักศึกษาเสร็จไปสองคนนะครับ แล้วทำงานเอกสารที่สำคัญเสร็จไปอีกหนึ่งงานด้วย อันนี้ไม่นับกิจกรรมอื่นๆนะครับ เช่นการอ่านหนังสือหรือพูดคุยกับเพื่อนอาจารย์ท่านอื่นต่างๆนานาเหล่านี้นะครับ อาจารย์บอกว่ามั่นใจเลยว่าถ้ามีโทรศัพท์มือถือติดตัวเนี่ย คงทำงานเหล่านี้เนี่ยไม่เสร็จสักอย่างชัวร์เพราะว่าในวันนั้นเนี่ยอาจารย์มีประชุมถึงสามประชุมด้วยกัน ซึ่งปกติในวันประชุมแบบนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่าแทบไม่ได้ทำอะไรเลยอะเพราะว่า แค่ประชุมก็หมดเวลาแล้วนะครับ และระหว่างรอประชุม ด้วยความที่อาจจะประชุมอันนึงเหนื่อย แล้วก็รอประชุมเนี่ยก็เล่นไลน์เล่น Facebook อะไรตามภาษาไปเนี่ยนะครับ อาจารย์บอกว่า นี่ขนาดยังมีคอมพิวเตอร์นะ อ่า คือมีคอมพิวเตอร์คือเล่นไลน์ก็ได้เล่น Facebook ก็ได้นะครับ ลองคิดดูสิว่าถ้าเกิดว่าวันนั้นเนี่ยไม่มีคอมพิวเตอร์ด้วยเนี่ยนะครับ โอ้โห งานจะเสร็จเยอะขนาดไหนนะครับ คืออันนี้ก็อาจารย์ก็ยัง เข้าคอมพิวเตอร์เล่น Facebook อะไรอยู่นะฮะ อาจารย์ก็เลยคิดว่าวิธีการเพิ่ม productivity เนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะ หนึ่งวิธีก็คือลองวางมือถือในที่ที่หยิบยากดู ตัดขาดจากอินเทอร์เน็ตบ้าง ถ้าใช้คอมพิวเตอร์อย่าเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต นะฮะอายกตัวอย่างง่ายๆเลยเวลาเขียนหนังสือหลายท่านที่เขียนหนังสือเขียนบทความนะฮะลอง ไม่ต่ออินเทอร์เน็ตดูครับ ตอนเขียนหนังสืออันนี้ผมรับประกันเลยว่าคุณจะเขียนเร็วขึ้นเยอะเลยนะฮะ ทั้งหมดนี้ใช้เวลาทำไม่เกินหนึ่งนาที บางทีเราอาจจะคิดว่าแหมเล่นแป๊บเดียวก็ไม่เสียเวลาหรอก แต่เชื่อไหมครับว่าไอ้แป๊บเดียวของเราเนี่ยนะฮะพอรวมๆกันเนี่ยเป็นชั่วโมงต่อวันหลายชั่วโมงด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ไปกดดู screen time ในมือถือคุณก็ได้ ทุกคนมีคำตอบ กับตัวเองอยู่แล้วว่าคุณใช้เวลาเล่นมือถือเยอะขนาดไหนนะครับ เพราะฉะนั้นการวางมือถือไว้ไกลๆมีประโยชน์จริงๆ ได้เวลาคืนมาเยอะทำไม่ยากขึ้นอยู่ว่าเราจะทำหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ Future Mindset Take out จากบทนี้ก็คือว่า แค่วางมือถือไว้ไกลตัว เวลาจะกลับคืนมามหาศาล ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับ สวัสดีครับ
five Minute Podcast Improve Every Minute Presented by.
ศรีจันทร์แป้งม่วงเจนทู